สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล เกี่ยวกับหนังสือในเครือไทยพระนะครับ มันเป็นหนังสือใหม่ทุกเล่มนะครับ แล้วก็ซีลทุกเล่มแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนังสือเก่า ทีนี้มีคนถามว่ามันปกเดียวกันกับคราวที่แล้วหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อกวย ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อ่า มันเป็นปกเดียวกันนะครับ ที่ถามมาว่าเป็นพิมพ์ครั้งที่สองแล้วปรับราคาขึ้นหรือเปล่า คืออย่างนี้ ถ้าพิมพ์หลายครั้งแล้วปรับเนื้อหา ปรับปรุงเนื้อหาเนี่ย มันจะเขียนด้านหน้าแบบนี้นะ พิมพ์ครั้งที่สามนะครับ สำหรับเล่มหลวงพ่อกวยเนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่าพิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ เนื้อหาเป็นเนื้อหาเดิมอะครับ มันไม่ได้มีการปรับปรุงใหม่ หรือปรับราคาขึ้นใหม่นะครับ ที่ผมลงราคาไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย มันคือราคารวมค่าขนส่งนะครับ หน้าปกเนี่ยมันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาหน้าปกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่เราขายในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ไงครับ มันจะมีค่าส่งพัสดุไงครับ แล้วก็พวกเนี่ยกันกระแทกเงี้ย ก็ห่อให้ไปนะครับ แล้วก็พวกซองแบบเนี้ยเราก็ต้องซื้อมา เนี่ย ตกเกือบสามบาทของไปรษณีย์มันจะแพงหน่อย มันจะสีสันสวยงามหน่อย สีแดงแบบเนี้ยนะครับ อ่า มันก็จะพัสดุดีหน่อยแต่มันแพงหน่อย ถ้าใช้หมดคงซื้อแบบอื่นอ่ะที่มันถูกกว่านะครับ และเหนียวเหมือนกัน แล้วตอนเนี้ยไปรษณีย์มันขึ้นราคาค่าส่ง อ่า ลงทะเบียน ทีแรกมันมีโปร สิบเก้า บาท ตอนนี้หมดโปรโมชั่นละ ให้เขาลองชั่งดูแล้วมันจะตก ยี่สิบแปด บาท เท่ากับว่าต้นทุนในการขนส่งของผมเนี่ยมันจะขึ้นมา เก้า บาท แต่ผมก็ขายราคาปกตินะ เท่านี้ ทีนี้มันมี เจ แอนด์ ที มัน ยี่สิบห้า บาท ผมก็ว่าจะไปใช้บริการอยู่นะครับ อ่า นอกจากมันมีค่าซองใช่ไหม ผมต้องขับรถยนต์ไปไง เออ มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆไงครับ มันหลายกิโลอยู่ครับ คือของผมจะรับจากสำนักพิมพ์มาขายนะครับ สำนักพิมพ์เขายังขาย สองร้อย เลยรวมส่ง กำไรผมไม่ได้มากนะครับ คือตามกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาก็ขายกัน สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบ ถ้าในเว็บประมูลพระเนี่ยเขาก็จะส่งลงทะเบียนเหมือนกัน ก็จะส่ง ตกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท สองร้อยสามสิบ บาท ถ้าเป็นเว็บ ชื่อดังสองเจ้าเนี่ย เขาจะลงไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ แต่มันมีค่าขนส่ง สามสิบห้า บาท เท่ากับ สองร้อยห้า บาท หรือไม่ค่าส่ง สามสิบ มันก็เท่ากับ สองร้อย บาท ตอนนี้ก็มีหลวงพ่อกวยยังมีอยู่นะ อ่า มียังอยู่ มีอยู่ แล้วก็มีหลวงปู่ทิม หลวงปู่สีนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเงิน ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่หมุนเป็น เล่มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ มี เซียนแปะโรงสี หลวงปู่หลิว เล่มสองนะครับ เนี่ยเขาจะเขียนไว้เล่มสอง หลวงปู่ดูวัดสแก หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้เป็น ปกเขาจะเขียนร้อยห้าสิบ ราคารวมจัดส่งนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกเล่มนะครับ ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ทีแรกๆแล้วว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยผม เอาไปซื้อหนังสือหาข้อมูล บางทีหนังสือแบบนี้มันมันจะราคาสูงเนี่ย อันนี้เป็นหนังสือประมาณปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยผมจำราคาไม่ได้ตก พันสองร้อย หรือเท่าไหร่ แล้วก็เล่มเนี้ย เล่มเนี้ย เล่มเนี้ย มันตก พันแปดร้อย มันเป็นหนังสือปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพิมพ์ครั้งที่สองนะเนี่ยเป็น เป็นฉบับปรับปรุง บางทีเราหาข้อมูลเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรไง สองเล่มนี้รวมกันผมก็ต้องขายพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ย ขายแบบเนี้ย เป็นร้อยเล่มนะครับ กว่าจะซื้อหาทุนมาซื้อสองเล่มนี้ได้นะครับ ถ้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าปกมานะครับ ทุกเล่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่ง